สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆคะกับน้องครีมเสรีไทยรถสวยค่ะพี่ๆคะวันนี้น้องครีมก็จะพาพี่ๆมาดูรถกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆคะวันนี้บอกได้เลย รถที่น้องครีมจะมารีวิวเป็นรถทำงานทำเงินนั่นเองค่ะพี่ๆคะกับเจ้าคันนี้เลยค่ะพี่ๆคะ Toyota Revo Single Cab 2.4 Entry ค่ะพี่ๆคะบอกได้เลยว่า 2 คันนี้เป็นตู้ใหม่ทั้งคู่ค่ะพี่ๆคะแล้วราคาจึ้งมากๆ ได้อะไรมาบ้างมาดูกันเลยค่ะพี่ๆคะมาเริ่มกันที่คันนี้เลยค่ะพี่ๆคะกับเจ้าคันนี้เลย Toyota Revo Single Cab 2.4 Entry คันนี้ค่ะพี่ๆคะบอกได้เลยว่าได้แบบในส่วนของตัวแบบกระจังหน้าแบบหมูป่ามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆคะเป็นโฉมหน้าใหม่ของ Toyota มาให้เลย แล้วคือโลโก้แบบโครเมียมสวยใสไร้สนิมค่ะพี่ๆค่ะเขามีความแบบกระจังหน้า มีความแบบสีดำตัดกับสีแดงมาลงตัวมากๆค่ะพี่ๆค่ะแล้วตัวรถของเขาได้รถเป็นสีเทาดำมานั่นเองค่ะพี่ๆค่ะในส่วนของตัวแบบดวงไฟต่างๆ บอกได้เลยว่าดวงไฟใสๆไฮโดรเจนมาให้แบบนี้เลยพี่ค่ะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะแล้วเป็นดวงไฟแท้ดวงไฟเดิม มีในส่วนของตัวสัญลักษณ์ Hilux มาให้เรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวล้อยางค่ะพี่ๆค่ะคันนี้เดี๋ยวเสรีไทยจะเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยพี่ๆค่ะมั่นใจได้เลยว่าเป็นยางใหม่แน่นอน 100% ดอกยางลึกๆหนาๆเน้นๆเลยค่ะพี่ๆค่ะในส่วนของแม็กคันนี้ได้เป็นแม็กกระทะเดิมโรงงานจากโตโยต้ามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆแล้วคันนี้ค่ะพี่ๆค่ะเป็นรถปี 2020 ราคาแค่ 439,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะด้านข้างเขาก็จะมีในส่วนของตัวโลโก้ Hilux ต่างๆมาให้ไฟทับทิมมีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะมาดูในส่วนของตู้ค่ะพี่ๆค่ะบอกได้เลยว่าเป็นตู้ใหม่แน่นอนค่ะพี่ๆค่ะสำหรับเสรีไทยเปลี่ยนตู้ใหม่มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะพาไปชมแบบรอบคันกันก่อนเนาะพี่ๆพามาชมรอบคันเจ้าคันนี้กันก่อนค่ะพี่ๆค่ะบอกได้เลยได้เป็นล้อกระทะทั้งล้อหน้าและล้อหลังกันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆค่ะ แล้วนอกจากนี้ค่ะพี่ๆดูเลยด้านหลังเขายังมีแต่งในส่วนของเหล็กค้ำหลังหลบป้ายมาให้แล้วด้วยเนาะสำหรับเจ้าคันนี้ได้เป็นสีเทาดำมีเหล็กค้ำหลังหลบป้ายมาให้แล้วเรียบร้อยตู้ทึบเป็นตู้ใหม่แน่นอน บอกได้เลยค่ะพี่ๆค่ะว่าคันนี้คุ้มค่ามากๆเลยเพราะว่าตู้ของเขาดูได้เลยค่ะพี่ๆค่ะเปิดดูด้านในกันได้เลยค่ะพี่ๆค่ะเขาก็จะมีในส่วนของแบบไม้กระดานอัดด้านในมาเนาะพี่ๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการยึดน็อตต่างๆบอกได้เลยว่าสวยใหม่มากๆค่ะพี่ๆค่ะคันนี้ดูได้เลยภายในผู้หญิงก็สามารถเปิดได้เนาะพี่ๆค่ะสำหรับเจ้าคันนี้แล้วราคาแค่ 439,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ นี่ดูได้เลย เขาก็ยังได้ในส่วนของแม็กไลเนอร์เดิมแท้จากโรงงานโตโยต้ามาให้แล้วค่ะพี่ๆคะด้านบนสามารถ turn ของได้ด้วยนี่สามารถ turn ของได้ถึงบนหลังคากันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆคะแล้วรับประกันได้เลยของเรามีจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยค่ะพี่ๆคะซื้อไปใช้งานได้เลย ความสูงมาตรฐาน2เมตร10นั่นเองค่ะพี่ๆคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยคือแบบ คันนี้บอกได้เลยว่าสภาพใหม่มากๆค่ะพี่ๆค่ะแล้วราคาถูก มาดูกันต่อเลยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับเจ้าคันนี้มีโลโก้ Hilux Revo ด้านหลังมาให้เรียบร้อยเป็นโลโก้โครเมียมสวยใสมากๆ นอกจากนี้แล้วค่ะพี่ๆค่ะไฟท้ายเขาก็แบบไม่มีตำหนิเลยไม่มีรอยขีดรอยข่วนไม่มีแตกร้าวแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะอ่ะมาซูมให้ดูในส่วนของเหล็กค้ำลังหลบป้ายชัดๆกันนิดนึงบอกได้เลยคันนี้จัดเต็มจัดแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะด้านล่างเสริมเนตต่างๆ มาให้แล้วเรียบร้อยล้อสะพงล้อสแปร์มีมาให้แล้วพี่ๆค่ะดูได้เลยไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาเม็ดองเม็ดอาร์คยังสวยกลมทุกจุดทุกเม็ดแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะคันนี้กระจกแท้กระจกเดิมจากโตโยต้ามาให้ด้วย อ่ะพามาดูด้านในคันนี้กันนิดนึงค่ะพี่ๆค่ะสำหรับด้านในคันนี้บอกได้เลยว่าใหม่มากๆค่ะพี่ๆค่ะด้านในได้มาเป็นสีดำแบบนี้เลย นอกจากนี้แล้วค่ะพี่ๆดูได้เลยในส่วนของแบบ เบาะต่างๆ คือได้เป็นเบาะหนังสีดำดูแลรักษาง่ายสำหรับใครที่แบบซื้อรถไปทำงานจะรู้ดีอยู่แล้วนะคะพี่ๆค่ะว่าเบาะสีดำเบาะหนังก็คือดูแลรักษาง่ายมากๆ เพราะว่าแค่เช็ดก็สะอาดเลย หรือว่าจะเป็นในส่วนของแบบอุปกรณ์ต่างๆ คันนี้เขาก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่คะคันนี้ได้เป็นเกียร์ manual 6 speed มาให้ค่ะพี่ๆค่ะตัวองค์ตัวแอร์ต่างๆ อ่ะพามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับเจ้าคันนี้บอกได้เลยว่าเป็นไมล์แท้ไม่มีการกรอไมล์แน่นอนค่ะพี่ๆค่ะคันนี้ไมล์แค่ 89,590 กิโลเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะแล้วรถปี 20 ราคาแค่ 439,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะบอกได้เลยคุ้มมาก ไมล์น้อยมากๆค่ะพี่ๆค่ะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะแล้วยังได้ตู้ทึบใหม่มาด้วยพี่ๆค่ะเอามาดูหน้าจอกันเลยคันนี้ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนมาแล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะบอกได้เลยว่าสามารถแบบ ฟังวิทยุได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ตั้งค่าได้หมดเลยค่ะพี่ๆค่ะนี่สามารถเชื่อมบลูทูธได้ตั้งค่าได้จอแสดงผล audio ระบบต่างๆ สามารถทำได้ค่ะพี่ๆค่ะนอกจากนี้แล้วด้านบนเขาก็ยังมีในส่วนของตัวแบบนาฬิกามาให้เนาะคันนี้บอกได้เลยว่าแอร์เย็นชุ่มฉ่ำมากๆค่ะพี่ๆค่ะหรือว่าจะเป็นในส่วนของแบบดวงไฟใช้งานได้จริงทุกดวงนะพี่ๆค่ะติดจริงทุกดวงเนาะในส่วนของแบบม่านบังแดดหน้ารถมีมาให้เรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะกระจกมองหลังบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆย้ำอีกครั้งค่ะพี่ๆค่ะคันนี้เป็น Toyota Revo Single Cab 2.4 Entry ค่ะพี่ๆค่ะปี 2020 ราคาแค่ 439,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะแล้วเป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะ หรือว่าใครที่แบบ อยากได้เป็นสีเทา เราก็มีมาให้ค่ะพี่ๆคะ อยากได้เป็นสีเทาเราก็มีมาให้จ้ะพี่จ๋า กับเจ้าคันข้างๆตรงนี้เลยค่ะพี่ขาเจ้าคันนี้เป็น Toyota Revo Single Cab 2.4 Entry Z Edition นั่นเองค่ะพี่ๆคะคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆค่ะพี่ๆคะได้กระจังหน้าแบบหมูป่ามาแบบนี้เลยค่ะพี่ๆคะกระจังหน้าหมูป่ามาให้แล้วเป็นสีดำตัดด้วยสีเทาบอกได้เลยว่าสวยมากๆค่ะพี่ๆคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของโลโก้คันนี้ได้เป็นโลโก้โครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อย สวยใสไร้สนิมค่ะพี่ๆคะดวงไฟไฮโดรเจนใสๆมาให้เลย แล้วคันนี้ตัวรถได้เป็นสีเทาค่ะพี่ๆคะแล้วดูไฟได้เลย ได้เป็นไฟแท้ไฟเดิมจาก Hilux Revo นั่นเอง คันนี้ยางเสรีไทยเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว4เส้นค่ะพี่ๆค่ะไม่ว่าจะเป็นยางคู่หน้าคู่หลัง คู่หน้าเป็นของเม็กซินั่นเองค่ะพี่ๆค่ะบอกได้เลยว่าเสรีไทยเข้าใจปั๊มมาก เปลี่ยนยางมาให้ใหม่แล้วทั้ง4เส้นเลยค่ะพี่ๆค่ะในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กกระทะเดิมโรงงานจากโตโยต้ามาให้ทั้ง4ล้อเลย มั่นใจได้คุณภาพแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นแม็กเดิมแม็กแท้จากโตโยต้ามาให้เลยค่ะพี่ๆค่ะมาดูรอบคันกันก่อนเลยดีกว่าสำหรับเจ้าคันนี้เนาะในส่วนของตัวเม็ดองเม็ดอาร์ต่างๆ บอกได้เลยว่าไม่มีผ่านการชนหนักแน่นอนนะพี่ๆค่ะเพราะว่าเม็ดอาร์ตของเขายังกลมยังสวยทุกเม็ดทุกจุดค่ะพี่ๆค่ะแล้วยางด้านหลังก็คือใหม่มากๆเนาะใหม่ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยค่ะพี่ๆค่ะอ่ะให้ดูกันนิดนึงด้านหลังเขาก็จะเสริมมาในส่วนของตัวแบบ เสริมแหนบเสริมต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ มาให้แล้วเรียบร้อยเนาะพี่ๆค่ะนอกจากนี้เลยเนี่ยบอกได้เลยว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มค่ามากๆค่ะพี่ๆค่ะรีบจับรีบเจ้ารีบเป็นเจ้าของกันได้เลยมาดูด้านหลังกันค่ะพี่ๆค่ะในส่วนของเจ้าคันนี้เขาจะไม่ได้ใส่แบบ เหล็กค้ำหลังหลบป้ายมาให้เนาะพี่ๆคันนี้เขาไม่ได้ใส่ เหล็กค้ำหลังหลบป้ายมาให้ค่ะพี่ๆค่ะแต่บอกได้เลยว่าแบบไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะเพราะว่าเสรีไทยเนี่ยมีแบบบริษัทนอกจากบริษัททิเชอร์นะคะพี่ๆค่ะตรวจโครงสร้างภายนอกภายในให้ถึง 274 จุดกันเลยทีเดียว มั่นใจได้ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนหากตรวจเจอรับซื้อคืน 100%ค่ะพี่ๆค่ะเอามาดูกันต่อเลยสำหรับเจ้าคันนี้ไฟด้านบนก็คือมีมาให้ถึงแบบ 5 ดวง 2 ฝั่ง 10 ดวงกันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆค่ะบอกได้เลยสว่างแน่นอนสำหรับเจ้าคันนี้โลโก้ไฮลง Hilux Revo มีมาให้เรียบร้อยหรือว่าจะเป็นในส่วนของดวงไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวแน่นอน อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆคะดูข้างนอกว่าอึ้งแล้วเราพาไปเปิดตู้ด้านในกันเลยดีกว่า พาไปเปิดตู้ด้านในกันเลยดีกว่าค่ะพี่ๆคะบอกได้เลยว่าคันนี้ใหม่ มากๆค่ะพี่ๆคะคันนี้ ด้านในก็จะได้ตู้สภาพใหม่มาแบบนี้เลยบอกได้เลยว่าเปิดมาก็แสบตาแล้วค่ะพี่ๆค่ะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะเปิดมาก็แสบตาแล้วยังมีความกลิ่นใหม่มากๆค่ะพี่ๆค่ะในส่วนของด้านในเขาก็จะเป็นตัวไม้กระดานอัดมาให้แบบนี้ หรือว่าจะเป็นการเดินโครงสร้างเหล็กต่างๆ บอกได้เลยว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนอ่ะมาดูกันต่อค่ะพี่ๆค่ะในส่วนของด้านบนสามารถเทิร์นของได้สูงถึงบนหลังคากันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆค่ะนอกจากนี้แล้วแม็กไลเนอร์เขาเป็นแม็กไลเนอร์แท้แม็กไลเนอร์เดิมจากโตโยต้ามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะบอกได้เลยสภาพแม็กไลเนอร์เหมือนไม่เคยใช้งานมาก่อนสภาพแม็กไลเนอร์ใหม่มากๆสภาพแม็กไลเนอร์สวยใหม่มากๆค่ะพี่ๆค่ะบอกได้เลยคันนี้เอาไปใช้งานได้จริงแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะตรงเพดานเขาก็จะมีแบบตัวไฟมาให้เนาะตรงเพดานเขาก็จะมีตัวฟงตัวไฟมาให้ค่ะพี่ๆค่ะนงน็อตต่างๆเขาแบบเชื่อมยึดมาอย่างดีมากๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้เนาะพี่ๆค่ะแล้วบอกได้เลยว่าสภาพใหม่ 100% ค่ะพี่ๆค่ะเพราะว่าไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยสำหรับเจ้าคันนี้เนาะนี่ก็คือปิดง่ายๆแบบนี้เลยพี่ๆค่ะคันนี้ปิดง่ายๆแบบนี้เลยหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวแบบด้านข้างเขาก็จะมีโลโก้ Z Edition มาให้มาดูกันต่อเลยค่ะพี่ๆค่ะพามาดูด้านในกันต่อเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคิ้วกันทรงกันสาดมีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะมาดูด้านในคันนี้ค่ะพี่ๆคันนี้บอกได้เลยว่าเป็นแบบ เป็นตัว 2024 เลยนะพี่ๆค่ะ คันนี้เป็นรถปี 2024 แล้วราคาแค่ 489,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ กับเจ้า Toyota Revo Single Cab 2.4 Entry คันนี้ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ สีเทาปี 2024 ราคาแค่ 489,000 บาทเท่านั้น ใครต้องการเป็นเจ้าของรีบมาจับมาจองกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้ดูเลขไมล์ได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้ไมล์แค่ 50,000 กิโลเท่านั้นอ่ะเปิดให้ดูกันเลย นี่ คันนี้ไมล์แค่ 57,414 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะพี่ๆคะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะพี่ๆคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยดูได้เลยภายในเขามาด้วยสีแบบโทนสีดำมาแบบนี้เนาะพี่ๆในส่วนของตัวบงตัวเบาะต่างๆ บอกได้เลยว่าไม่มีการขาดค่ะพี่ๆคะเบาะเขาเดินได้ต่างๆ มาดีมากๆ ได้เป็นเบาะหนังสีดำดูแลรักษาง่ายเหมือนกันค่ะพี่ๆคะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะ อ่ะ แล้วพี่ๆดูได้เลยค่ะพี่ๆคะในส่วนของแบบฐานกงฐานเกียร์ต่างๆ บอกได้เลยว่าเป็นฐานเกียร์ที่ใหม่มากๆ เป็นสภาพฐานเกียร์แบบ 99.99% กันเลยทีเดียวค่ะพี่คะเป็นเกียร์ manual 6 speed มาให้เนาะตัวแอร์ต่างๆ มีมาให้เรียบร้อย power outlet สามารถเชื่อมต่อได้ Bluetooth หรือว่าจะเป็น USB คันนี้สามารถเชื่อมได้หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วยนี่หน้าจอทัชสกรีนมาให้แล้วเรียบร้อยเพดานสวยใสไร้รอยยันรอยเจิมไฟติดทุกดวงนะพี่ๆนี่ฟงไฟติดทุกดวงนะคะพี่ๆขาบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะพี่ๆขาดูได้เลยแบบ ใครที่สนใจนะคะพี่ๆค่ะสามารถติดต่อสายตรงหาน้องครีมได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ 0929667083 0929667083 หรือว่าสามารถที่จะแบบ ทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะคะพี่ๆค่ะยังไม่ซื้อไม่เป็นไรเนาะสามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมปรึกษาเอกสารรายได้กันก่อนค่ะพี่ๆค่ะปรึกษาเอกสารกันก่อนได้บอกได้เลยว่ารถของเสรีไทยออกง่ายมากๆค่ะพี่ๆค่ะประวัติดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนอกจากนี้แล้วยังมีโปรโมชั่นให้อีกมากมายค่ะพี่ๆค่ะแคปวิดีโอนี้มาเลยค่ะพี่ๆค่ะน้องครีมให้ส่วนลดไปเลย 5,000 บาท นอกจากนี้แล้วยังมีของแถมให้อีกเยอะมากๆค่ะพี่ๆค่ะใครอยากรู้ได้ของแถมอะไรลองเข้ามาดูเข้ามาชมรถกันก่อนได้ค่ะที่เสรีไทยรถสวยสำหรับวันนี้น้องครีมต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะ